เด็กแรกเกิดน่ารักน่ารัก คนรวยๆที่มีทรัพย์สมบัติมหาศาล คนมีชาติตระกูลสูง คนมีรูปร่างหน้าตาสวยงาม มักจะถูกมองด้วยความอิจฉาริษยาจากคนอื่น เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังแห่งแววตาแห่งความเครียดแค้นอิจฉาริษยาของผู้อื่นนั้น จะถูกจ้องมองโดยดวงตาสีน้ำเงิน ที่มีอำนาจมหาศาลไม่มีที่สิ้นสุดอย่างนี้ ไม่ให้มามีอิทธิพลในชีวิตท่าน จ้องมองสิ่งชั่วร้าย จ้องมองแววตาชั่วร้ายของคนอื่นไม่ให้เข้ามามีอิทธิพลต่อชีวิตท่าน แต่ก็มีของแก้นะ นั่น ใครที่มีดวงตาที่อยู่ที่คอเนี่ยห้อยคอไว้ แต่ไม่ใช่ลูกขนาดนี้นะฮะ ลูกเล็กกว่านี้ ในกรีกเนี่ย แต่ในนี้เขาไม่มี ในกรีกบางคนเนี่ย ในบางเกาะเนี่ยนะบางเกาะไกลๆเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่จะกันอำนาจของดวงตาชนิดนี้ได้ก็คือกระปังหาสีแดงเท่านั้น แก้กัน บางคนใส่ดวงตาคนใส่กระปังหานะ เป็นเล็กๆๆสีแดงสวยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปซื้อทัวร์ไปกี่กันอีกหน่อย <laughs> นะจากสร้อยคอก็จะลากมาโปรแกรมทัวร์ นี่คือการขายนะเซลล์ทุกคนต้องเรียนกับผม <laughs> ดวงตานี่นะครับเขาเรียกว่าภาษาตุรกีเขาเรียกว่านาซา
นาซา
บอนจุก
บอนจุก
นา
ก็เดินทางไป
ซาบอนจุก
เออ
ถ้ามี
กับนาน
นาซาบอนจุก
แต่เหมือนจะแวะไม่มันต้องเข้าใจแวะไปแวะก่อน แล้วก็เดินทางอีก
นาซา วงการนาซาแหละ
แล้วก็แวะ
บอนจุก
แล้วก็เดินทางอีกแล้วก็ไปอะไร